Cause I could be the rain in your desert sky. I could be the fire in your darkest night. I could be your curse or your angel. It's all in how you love me.
ดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะคะวันนี้อยู่กับผมก่อน มีเพื่อนคนหนึ่งในห้องผมขอร้องมาบอกว่า นี่นี่ช่วยทำเกม The Eye หน่อยซึ่งผมก็ทำนะนะครับ วันนี้เลย เฮ้ยคักกระ เฮ้ย กระสือกระสือ เออหน้าตาไม่หลอนเนี่ย กระสือมันอยู่หน้าห้องเลยนี่ อาจจะทำไม่ยาวมากเพราะว่าผมเพิ่งนั่งทำ intro อยู่เป็นชั่วโมง โอ้เพื่อนแตกไปแล้วอีกหนึ่งคน เราจะออกจากห้องนี้ยังไง เราต้องกักตัวอยู่ในห้องนี้เหมือนเชื้อโคโรนา What the fuck อ๋อ อ๋อ ไม่นึกตกใจนึกว่าอะไร เอาเอาเอาโดน เอ๊ตายโดนอีกแล้ว เดี๋ยวทำ ทันอยู่ทันอยู่ มันไปหาใครนะ <laughs> มันอยู่ในห้องมันไม่เห็นเรา อาจจะทำไม่นานมากขี้เกียจทำกลัวเกมผีด้วยอะ แต่เพื่อนขอร้องมาก็ต้องทำอะ ไม่งั้นไม่มีผู้ติดตามไม่มีรายได้เดี๋ยวดูผีก่อนผีมันทำอะไร อ๋อ ห้องที่เพื่อนโดนอยู่คือห้องนี้ <laughs> ผีทำอะไร อันนี้คือมุมมองผี ผีทำอะไรกับคนที่เขานั่นไม่ได้หรอ อาจจะแค่ประมาณแปดนาทีเอา ประมาณแปดนาทีเก้านาทีอะ ตูอยู่ที่ไหนเนี่ย <laughs> ผีมันมองกระจก ผีมันออกมาไม่ได้ ที่จริงวันนี้จะชวนพี่ของผมมาเล่นด้วยนะแต่เขาไม่ว่างเขาทำงานอ่ะเข้าใจไหมคำว่าทำงานอ่ะทำงานอ่ะ คือมาไม่ได้อ่ะ ผมก็ต้องมาเล่นคนเดียวอ่ะ คลิปนี้กลายเป็นว่าผมมาบ่นทั้งนั้น แป๊บนึงนะขอเช็ค เฟซบุ๊ก ก่อน เพื่อน มี ตูนเขาจะขอเป็นเพื่อน เพื่อนผมหน่อย นี่ เพื่อนผมยังไม่ขอมาเลย ทำไม ตกใจหมด เอ้าทำไมเพื่อนผมไม่มา เดี๋ยวดูที่ช่องก่อนแป๊บนึง ระหว่างนี้คุณก็ คุณผู้ชมก็ดูการ เอ เอส เอ็ม อาร์ การโดนฆ่าไปก่อน นี่เฮ้ยนี่ไงเพื่อนเขาติดตามนี่แหละ ติดตามสองคน ผู้ติดตามสองคนแล้วนะครับน่าจะเป็นตูนหรือไม่ก็ บางคนเพื่อนในห้อง แต่ตอนนี้เราต้องออกมาก่อน ดูดูตา <laughs> ไร้ค่าอย่างรุนแรง เราเราว่าเราไปหาอะไรทำกันเนี่ย เอาเพื่อนเป็นอะไร โอ้ไม่นะเน็ตเล่นนะ อ้าวไม่ใช่เนี่ยเพื่อนเขาเดินค้าง เนี่ย <laughs> คือทำอะไร คือผีมันทำอะไร มันผีมันไม่ออกมาล่าคน อันนี้น่าเป็นอัปเดตใหม่เพราะว่าเป็นแบบ ที่ผมเคยเล่นนั่นแหละแต่ว่ามันมันไม่ใช่แบบเนี้ย แบบนี้เคยเล่นแต่มันเป็นอีกแบบนึงอ่ะมันไม่ใช่แบบมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะเขาน่าจะอัปเดต แต่ทำไมเขาไม่อัปเดตให้ผีมีสมองขึ้น อัปเดตเมื่อก่อนก็เป็นแบบนี้ผีไม่มีสมองไล่กัดคนอยู่ในห้อง พอออกมาไม่ได้ก็ไม่ทำอะไรทำอะไรก็ไม่ได้มาเกาะอยู่ตามกำแพงเนี่ย ผีก็ไม่มีสมองเหมือนเดิม อุ้ย อุ้ยจี๊ดหายละ เอื้อ เอื้อไม่เห็นหลอนเลย สมจริงสุดๆ โว้ออกดีกว่า เดี๋ยวแตก อยู่อยู่บนประตู เนี่ยแหละเขาเรียกว่าการอยู่บนประตูของเกมมิ่ง แปดนาทีเดี๋ยว เอื้อ แปดนาทีเดี๋ยวก็เลิกอัดแล้ว ทำตามสัญญานะ แต่ว่าทำน้อยหน่อยขี้เกียจเล่น เข้าห้องนี้ เพื่อนเอาเข้ามา อือ ปิดประตูไปด้วย เราเราต้องแคมป์อยู่ในห้องเนี้ย ดูตา ผีมันโดนอะไร ฮะ ติดประตูอะ ผีติดประตู เอาเอาเอาอะไรเนี่ย เอาเอา จะมองทางไหนก็ไม่มอง ผีเป็นอะไรเนี่ย ออกออกไป อืม อืม มันอยู่ในห้องนั้น อัปเดตที่แล้วมันมีอีกตัวหนึ่งนะ เป็นหมา มั้ง มันเป็นตัวที่ชื่อว่าชาลี แต่ทำไมตอนอัปเดตนี้ผมไม่เห็นแล้ว น่าจะถูกเอาออกไปแล้ว เมื่อก่อนมันจะไม่มีภาพขึ้นเวลาโดนฆ่านะ แต่อัปเดตนี้มี ไหนดูตาผีหน่อย เฮ้อ ผีกระสือโง่คนอีก เฮ้อ เอื้อโดนฆ่า ลุยไปเลยเฟรมไฮเซอร์ ตึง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  วิ่งเข้าห้องนี้ก่อน อืม วิ่งทะลุ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ไปละ บาย